That.
เปิดอัลบั้มงานแต่งงานของคุณย่าให้ดูพี่น้อง คะ
You see, that's, you see, Bob,
อย่าสามีคุณย่า
well, like his dad.
เออ อันนี้
Look, you see.
สามีคุณย่าชื่อบ๊อบ อันนี้พ่อเขา นี่พ่อเพื่อน
And that's
His mom.
That's his mother.
โอ้
Yeah.
อันนี้คือ
Yeah.
ย่าไมเคิลนั่นนะคะ อันนี้พ่อไมเคิล อันนี้ปู่ วันแต่งงานของคุณย่าโจน อันนี้ your mom เด้อ
That's my mum. That's my dad.
Your dad. Yes.
You see, I'm like my dad, look.
Yeah, you look like your dad. Yeah.
Yeah.
คุณย่าแต่งงานตอนอายุประมาณ22นะคะ22 ปี
She's like
Your mom เด้อ
my mother in a way.
Yeah. คนที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวก็จะเป็นญาติทั้งนั้นนะคะ พี่น้องคะ คนนี้เนี่ยสวยเป็นลูกน้องสาวของย่าน้องสาวของแม่ย่าโจนน่ะนะคะ
Yeah, she
ลูกนาเขาเรียก แต่ว่าดูเหมือนแม่ย่าโจนมากเลย สวยสวยค่ะ
Yeah.
เพิ่งตายไป6เดือนที่แล้วย่าอะค่ะ
Mind you, they say my mother and her mother were very much alike.
เออนี่คือย่าโจนกับสามีเพื่อนแต่ก่อนมีแต่รูปขาวดำค่ะพี่น้องค่ะ ตอนอายุจะ22ปีนะคะ คุณย่าโจนแต่งงาน แล้วตอนนี้คุณย่าโจน90ปีนะคะ เค้กแต่งงานสวยมากเลยสมัยก่อนของคุณย่า ประมาณ15ปีห่างกัน อันนี้คืออัลบั้มงานแต่งของคุณย่าเนาะค่ะใช่จัดห้องให้ย่า แต่ก็เลยเอารูปมาเพราะช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นของรูปนะคะ พี่น้องคือใส่จะเอาลงให้ดูใน Facebook คุณย่าอนุญาตให้ลงนะคะใส่ก็เลยจะถ่ายให้ทุกคนดูด้วยเป็นวิดีโอด้วยนะจ๊ะเนาะอันนี้คือ ย่าโจนกับ
Now that,
เจ้าเพื่อนเจ้าสาว
you see that was her mother.
I see.
That's my auntie.
I see. Your auntie.
Yeah,
นี่ดิ
that's it.
นะ her mother.
And her.
อ๋อ คนนี้ อันนี้คือน้าสาวของย่าโจน แล้วทีนี้คือเป็นแม่ของคนนี้ ย่าอยากให้เห็น เพราะว่าเขาสวย ย่าบอกคนนี้นะสวยมาก คนนี้นะตอนเป็นสาวเนาะ อายุเท่ากับย่าโจนเลย แล้วคนนี้ก็จะเป็นพี่น้องเพื่อนฝ่ายหมายถึง พ่อเขานี่เป็นน้องโอ้เป็นพี่ชายของแม่ย่าโจนนะหมายถึงเป็นลุง พ่อเขานี่เป็นลุงนี่ อันนี้พ่อเขาเป็นน้าย่าโจนนะพี่น้องคนนี้สวยมากนะคะ นี่แหละ อันนี้เพิ่นก็เลยเปิดให้ดูว่าคนนี้เป็นลูกสาวของคนนี้ ที่ถ่ายคู่กับพ่อย่าโจนอยู่นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตอนคุณย่าโจนแต่งงานก็จะประมาณนี้นะคะ อายุ 22 แล้วจ้ะเนาะ 22 ปี ที่พูดถึงลูกน้าสาวอย่างนี้จ้ะ ลูกน้าสาวของย่าโจน คนนี้อายุเกิดปีเดียวกันนะคะ แต่ว่าเกิดก่อนคุณย่าอยู่ เป็นเพื่อนเจ้าสาวเนาะ นี่แหละ สวยมากๆ คนนี้จ้ะ นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาว พ่อของไมเคิลค่ะ คุณย่า 22 คุณปู่ก็บวกเข้าไป 15 เอ้ย 14 ปีค่ะ สวยนะคะ รูปสมัยโบราณเนาะพี่น้อง คุณย่ายิ้มคล้ายๆ น้องเมลีเนาะ รอยยิ้มคล้ายๆ กัน รูปนี้จะได้ให้ดูชัดๆ เนาะค่ะพี่น้องคะ ที่ว่าเป็นฝั่งเจ้าสาวก็คือย่าโจนเนาะค่ะ แล้วก็แม่แล้วก็พ่อ แล้วนี่ก็คือฝั่งเจ้าบ่าว นี่คือแม่เจ้าบ่าว พ่อเจ้าบ่าวจ้ะ พี่น้องคะ ที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวนี่เนาะ ก็จะเป็นญาติๆ ย่าโจน เพื่อนก็จะพูดถึงคนนี้ค่ะ ที่เขาสวยๆ แล้วก็พบคนนี้เป็นลูกพี่ชายของแม่ย่าโจนอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ ซึ่งกล่าวมานี่คือเสียชีวิตกันเกือบหมดแล้วคุณย่าว่าเนาะ ทั้งหมดเลยแหละย่าว่า นี่จ้ะ เจ้าบ่าว เจ้าสาวก็หล่อนะคะ เจ้าบ่าว เจ้าสาวสวยค่ะ รูปสมัยก่อนทรายชอบดู รูปนี้ตอนตัดเค้กค่ะ คุณย่าก็สวย คุณปู่ก็หล่อนะ ถ้ามองดีๆ เนาะค่ะ เขาก็จะหน้าคล้ายๆ กัน ตอนหนุ่มๆ นะ จะหน้าเรียวๆ แต่ว่าแก่มาก็จะเปลี่ยนหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แก่มาพ่อไมเคิลก็คล้ายๆ ไมเคิลเลย คือหน้าจะกลมขึ้น นี่จ้ะ แล้วพี่น้องขา ช่วงนี้เอารูปมาให้ดู คุณย่าเขาแบบว่า นั่งดูรูปทรายก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่าบรรยากาศสมัยก่อนๆ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ โห เห็นไหม เยี่ยมไหมย่าของทราย <laughs> ตะกี้พูดคุยกันเรื่องงานแต่งงานครบรอบแต่งงานอะไรเนาะ ทรายก็เลยถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยมีวิดีโอเนาะ เพราะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เนาะค่ะ ที่อังกฤษ โดยเฉพาะคนเก่าแก่แบบคุณย่านี้เขาจะสนใจเนาะ เขาจะมีพิธี หมายถึงว่าแต่งงานครบ ส่วนใหญ่ก็ทุกๆ ปีแหละค่ะที่เขาฉลองกัน แต่ว่าเขาจะฉลองกันเยอะๆ ในการแต่งงานครบรอบ 25 ปี Silver.
Yes.
25 year they call silver. Yeah, silver wedding. แล้วต่อมาก็จะเป็น after 25 It's 40 เด้อ Mom.
40.
เอ 40 is a ruby wedding ถ้าแต่งงานกันครบ 40 ปีอยู่ด้วยกัน ก็จะเป็น ruby wedding แล้วถ้าครบ 50 ปี if 50 year Mom คอน
Golden.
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 50
Yes.
Golden wedding 50 คือ 50 ปีพี่น้อง แล้วถ้า 60 ปีอยู่ด้วยกันก็คือเป็น
Then diamond.
Diamond Diamond นี่จะสำคัญมากๆ
For 60.
for 60 เนาะเพราะว่าจะได้รับใบประกาศอะไรถ้าเขียนไปเนาะสมัยก่อนคือต้องส่งเรื่องไปได้จากราชินีจาก queen นี่สินะพี่น้องคะทีนี้คุณย่าเนาะที่เพิ่นทำนี่ที่เพิ่นมีปาร์ตี้นี่เพิ่นครบรอบแต่งงาน Ruby Wedding Ruby Wedding คือ 40 นี่ 40 year มีคนแบบว่าทำให้คุณย่าหมายถึงว่าเอาซื้อนู่นซื้อนี่นี่ให้คุณย่าเพิ่นแล้วก็คุณย่าเขาฉลองเนาะค่ะ หลังจากนั้น 50 คุณย่าไม่ได้ฉลองนะคะ When you get married 50 years you not have a party though. You don't have party. You go to church when 50 years.
Oh, 50, that's right, yes.
Yeah.
Yeah.
Which church you go to, Mom?
Ripon.
Ripon.
Ripon Cathedral.
Oh, I see. Yeah.
Yeah.
I see photo. The photo
Yes, that's it.
there. Yeah. ย่าถ่ายรูปกับสามีเพื่อนกับไมเคิลเนาะเขาเคยไปคล้ายๆว่าทำพิธีที่โบสถ์เนาะแล้วก็มีการลงชื่อหลายๆคน ย่าบอกว่า a lot เนอะ Mom, a lot of people.
A lot of people there. Oh, yes.
อื มไปที่โบสถ์ตรงนั้น เพราะว่าจะต้องลงชื่อนะคะ คือไม่ได้ฉลอง แต่ว่าไปโบสถ์นะคะ ก็เลยไม่ได้มีรูปเยอะนะนะย่าว่าตอนที่ครบรอบ50ปี ทีนี้คุณปู่เสียก่อน ถ้าคุณปู่ไม่เสียก่อน คุณย่าจะครบ60ปีเนาะ I say if granddad have to live another year, you gonna got
Yes. 60.
60, yeah. ถ้า granddad อยู่ได้อีกต่อประมาณเกือบปีเนาะย่าก็จะครบแต่งงานกัน 60 ปีเนาะแต่ว่าคุณปู่เสียไปก่อนเนาะนั่นแหละ this Ruby Wedding ที่คุณย่าเก็บไว้ก็คือเป็นมีปาร์ตี้ ก็เลยใส่ก็เลยเอามานั่งดู เดี๋ยวก็จะเอารูปภาพนิ่งให้ดูด้วยพี่น้องค่ะมันเป็นแบบว่าความทรงจำที่ดีมาก ๆ เลยโอ้ That cake, Mom.
Yes.
That cake.
40.
Yes, 40 cake.
That's cake.
Yeah, cake. มีโอ้มัน หลุด
It's getting a bit done, is that?
Yeah. เป็นเค้ก
Yeah.
ก็เลยนั่งดูรูปกันพี่น้องค่ะ ตอนที่คุณย่านี่ไมเคิลมา
Yeah.
Who's that one? Oh, it's Jean.
That Jean that Jean เนี่ยตอนนี้คุณย่าครบรอบ 40 ปีแต่งงานตัวนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะเอารูปภาพขึ้นให้ดูแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะถ่ายให้ดู ไมเคิลกับคุณปู่
Do you know that?
Skirt.
I've still got that upstairs.
Oh, you still got, yeah.
<laughs>
Must be good ด้วย Mom, must be good quality.
It is.
ไมเคิลกับคุณย่ากับคุณปู่พี่น้องคะตอนที่เพิ่น 40 ปี anniversary นะคะพี่น้อง ย่าบอกกระโปรงตัวนี้นะฉันยังเก็บไว้อยู่เลยมันคุณภาพคือมันดีมากๆนะคะพี่น้อง ไมเคิลตอนนั้นเริ่มหัวล้านแล้ว
When you said about that good quality, all them that he burnt off were all
<laughs> All good.
really good ones, all they were.
นี่แหละก็ดูรูปกันกับคุณย่านะพี่น้องคะ
These are all these as well. This, that's Olive.
โอ้
You see?
Yeah.
That's Mrs. Hunter.
Yeah.
Yeah. And that is Ida.
อ๋อ she died
That
เป็น 100 years old เนอะ
At 100.
100 years old, yeah, I remember her.
She used to be on choir with us.
Ida, her name.
Ida, yeah.
Yeah. อืม
That's it.
คนที่ย่าพูดถึงรุ่นเพิ่นมีแต่เป็นร้อย แต่ว่าเขาเสียแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะ
Oh, that's Mrs. Hobson.
โอ้เนี่ยฮะ
No.
Mrs. Hobson นี่ก็คือเห็น Mrs. ไซพูดบ่อยๆคือเป็นคุณครูเป็นเพื่อนเพื่อนเนาะส่วนใหญ่คนคือเสียไปหมดแล้วพี่น้องแต่ไซจะเอารูปให้เบิ่งว่า เขาแบบว่าแต่งตัวดีกันมาก ๆ เลย นี่คนนี้ก็เป็นคนรวยนะคะนี่คนนี้คนรวยมาก คนนี้นะเสียกันทั้งหมดแล้วค่ะ เสียนานแล้วนะคะพี่น้องค่ะ คนที่เป็นเอาการแต่งตัวให้ดูนะคะ ว่าสมัยก่อนเขาแต่งตัวแบบว่าเป็นผู้ดีกันมากๆอะนะพูดถึงนะคะ คือแล้วแต่สมัยแหละว่า
That's Rose.
Yeah, look like you, Mom. Look like you.
Well, in a minute, if you see these,
Exactly look like
exactly, more than that.
More. Oh.
If you look at that one.
Yeah. Rose เป็นเพื่อนสนิท
Do them first, if you look.
Yeah, เป็นเพื่อนสนิทคุณย่านะ
You see, they've been done different of these.
ย่าบอกว่าเหมือนคุณย่ามากจริง ๆ นะพี่น้องเหมือนย่ามากเลย เดี๋ยวจะเอาโรสให้ดูโรสตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่คือ 93 ค่ะ คุณโรสนี่คือเป็นเพื่อนคุณย่าเนาะเพื่อนสนิทกันมาก คุณย่าบอกเขาเหมือนคุณย่านะคะหมายถึงว่า ลักษณะการแต่งตัวทำผมเนาะคือจะเหมือนมองแล้วเหมือนแฝดกันเลย
That is Rose.
Rose, oh, I see.
You see,
Yeah.
a lot of people said, like that one and that one.
Yeah.
That's me.
นี่เราจะให้ดูยายโรสมันเอาออกไม่ได้พี่น้องคะ
But they're nice of them.
นี่เหมือนคุณย่ามาก ๆ เลย Look like you, this one. นี่ค่ะ นี่ คนนี้เป็นเพื่อนสนิทคุณย่าค่ะ คนนี้โรส แล้ววันนั้นดันใส่เสื้อสีคล้าย ๆ กันน่ะนะคะ ดูของคุณย่าหมายถึง เสื้อสีขาว
Do you want to do this one first?
Yes.
From beginning, I'll start.
นี่ <laughs> นี่คุณย่าเห็นไหมเสื้อสีขาวๆนี่ก็เลยแบบว่าเหมือนกันมากเลยวันนั้นยิ่งเหมือนคักนะหมายถึงใส่เสื้อแบบนี้สีขาวเนาะเป็นเพื่อนสนิทอันนี้คุณย่านะคนที่ดูก่อนนั่นคือโรสนั่นแหละพี่น้องมันจะยาวไซก็จะคุยกับคุณย่าไป เรื่อยๆในวันนี้ก็คือรูปเดี๋ยวไซจะเอาภาพนิ่งให้ดูใน
Now that.
Facebook นะคะ พี่น้องเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนจ้ะเนาะมันเยอะมาก นี่จ้ะเพื่อนคุณย่า ใครดูออกบ้างคนไหนคุณย่าคนไหนเพื่อนคุณย่า สามีเพื่อนย่าก็ข้างๆกัน แล้วสามีคุณย่าก็คือขวามือสุดของเราเนาะพี่น้องจ๋า